สวัสดีครับเพื่อนๆนักลงทุน สมาชิกพอร์ตที่ปรึกษานะครับ นักลงทุน VI เชิงรับหรือพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยอย่างมีความสุขนะครับแล้วก็เพื่อนๆที่ได้ติดตามรับชมรับฟังผ่านช่องทางแอปสีแดงนะครับช่อง YouTube ก็วันนี้นะครับเราจะมาดูปัจจัยพื้นฐานของหุ้นนะครับธนาคารไทยเครดิตนะครับซึ่ง เป็นน้องใหม่ก็ว่าได้นะครับเพราะว่านะครับเพิ่งเข้ามาในตลาดยังไม่นานนะครับแล้ว เราจะไปดูกันว่ามีใครเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แล้วก็มีความน่าสนใจนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับผลประกอบการนะครับซึ่งเป็นบทสรุปของปัจจัยเชิงคุณภาพลงมาสู่ตัวเลขซึ่งตัวเลขนั้น มันไม่ได้โกหกอะไรเรานะครับเพราะว่าตัวเลขนั้นท่านผู้รู้กล่าวไว้ว่ามีความจริงนะครับเทียบเท่าระดับพระเจ้านะครับเทียบเท่าระดับพระเจ้าเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นถ้านะครับผู้บริหารมีจิตใจนะครับที่ใสซื่อมือสะอาดเนี่ยนะครับเราก็สามารถที่จะดูจาก ปัจจัยพื้นฐานหรืองบการเงินได้แบบสบายๆเลยนะครับก็คือท่านใดที่อ่านงบการเงินเป็นนะครับจะรู้วาระจิตของผู้บริหารวันนี้ก็เชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยนะครับ นะครับเครดิตตัวย่อก็จะประมาณนี้นะครับเพื่อนๆกดเข้าไปที่ข้อมูลบริษัทนะครับข้อมูลบริษัทสามารถที่จะเข้าไปดาวน์โหลดนะครับหนังสือชี้ชวนรายงานประจำปีเอกสารผู้ประกอบการนะครับ 5 56-1 อย่างเงี้ยดูสารของท่านประธานถึงผู้ถือหุ้นนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับรายงานประจำปีดูความเห็นผู้สอบบัญชีอนุญาตนะครับแสดงความเห็นว่าอย่างไรนะครับงบการเงินมีข้อสังเกตอะไรไหมหมายเหตุประกอบงบการเงินรายการที่เกี่ยวโยงกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าเราอ่านรายงานประจำปีหมายเหตุประกอบงบการเงินนะครับแล้วนะครับเข้าใจง่ายนะครับแสดงว่านะครับน่าสนใจนะครับแต่ถ้าเข้าใจยากเนี่ยแสดงว่าผู้บริหารนะครับของบริษัทนั้นๆต้องการให้เราไม่เข้าใจนะครับเราก็แค่ทิ้งหุ้นตัวนั้นไปเราก็ไปคัดเลือกหุ้นตัวอื่นต่อไปนะครับอันนี้ก็เราดูนะครับนโยบายการจ่ายปันผลเนี่ยตามสภาพสภาวะเศรษฐกิจนะครับอันนี้ตามที่กฎหมายนะครับกำหนดนะครับไม่ว่าเงินสำรองโน่นนี่นั่นอย่างเงี้ยนะครับ คาดว่า จะจ่ายปันผลในช่วงปี 2567 ถึง 70 เนี่ยอยู่ในช่วงนะครับอัตราประมาณร้อยละ 5 ถึงร้อยละ 20 ของกำไรสุทธินะครับในแต่ละปีข้างหน้า ฉะนั้นแล้วปี 67 68 69 70 เนี่ย 3-4 ปีเนี่ยนะครับ การจ่ายปันผลของ เครดิตนะครับธนาคารไทย เครดิตนี้ก็จะอยู่ประมาณ 5 ถึง ร้อยละ 20 ของกำไรสุทธินั่นเองนะครับฉะนั้นแล้วเวลาเรามาดูนโยบายตรงนี้นะครับเราก็ จะพิจารณานะครับว่า มันมีอะไรตัวเลขอะไรที่เราต้องใส่ใจบ้างหนึ่งเลยก็คือเรื่องของทุนจดทะเบียนกับทุนชำระเต็มแล้วนะครับก็อันนี้ก็ให้สบายใจได้เลยนะครับเราไม่ต้องเป็น หนี้เป็นสินนะครับบริษัทนี้นะครับถ้าเราจะซื้อถือลงทุน เราก็มาดูในส่วนของ ราคาพานะครับราคาพาอยู่ที่5 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของ วันที่เข้ามาในตลาดนะครับวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2567 ซึ่งวันที่ 9 กุมภาพันธ์ 2568 ที่ผ่านมานี้นะครับก็เพิ่งอายุได้ 1 ขวบเองนะครับ1 ขวบถือว่าเป็นน้องใหม่นะครับยังไม่มีความได้เปรียบในเชิงการแข่งขันนะครับก็เป็นหุ้นต้นน้ำนะครับอันนี้ก็ถือว่าเราจะพิจารณานะครับปัจจัยเชิงปริมาณหรืองบการเงินไปพร้อมๆกันนะครับเราไปดูในส่วนของ Fact Sheet กันก่อนนะครับเพื่อนๆกดตามเข้าไปดูได้เลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับมันก็จะขึ้นหน้าต่างของ Fact Sheet ตรงนี้ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราพับแป๊บหนึ่ง กดเข้าไปปุ๊บนะครับ Fact Sheet ตรงนี้ลักษณะของการประกอบธุรกิจ สั้นๆแต่ได้ใจความนะครับก็คือธุรกิจธนาคารนะครับ อันนี้ก็ อย่างที่บอกเพื่อนๆนะครับราคา IPO นะครับเข้ามาในตลาดอย่างนี้นะครับ9 กุมภาพันธ์ 2567นะราคาพา5 บาท IPO 29 บาท ตอนนี้เหลือ 18 บาท 80 อย่างนี้นะครับ อย่างที่บอกเพื่อนๆว่าถ้าไม่เก่งจริงไม่เจ๋งจริงในธุรกิจนั้นๆนะครับถ้าเป็นนะครับนักลงทุน VI เชิงรับ Defensive Investor นะครับหรือพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับต้องการที่จะสร้าง passive income นะครับ passive income มีรายได้เข้ากระเป๋านะครับทุกปีทุกปีอย่างเงี้ยนะครับเราไม่จำเป็นจะต้องนำเงินลงทุนของเราไปให้เกิด drawdown หรือขาดทุนนะครับขาดทุนราคาหุ้น อย่างถ้าเราเข้า IPO 29 บาทเนี่ยนะครับ แล้วตอนนี้เหลือ 18 บาทเนี่ย18 บาท 19 บาทเนี่ยเราหายไป 10 บาทเนี่ยมันก็ 30 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ 30-40% เนี่ยนะครับเงินล้านหนึ่งเหลือ 600,000 อย่างเงี้ยนะครับเงิน1 ล้านเหลือ 600,000 แล้วเราจะมารับปันผลปีละ 2% ถึง 5% อย่างนี้นะครับแล้วเมื่อไหร่นะครับเรา จะได้กำไรนะครับกลับไปเท่าทุนนี่ก็ต้องใช้ พลังมหาศาลมากนะครับต้องทำกำไรให้ได้ถึง 50-60% นะครับเพื่อจะได้กลับไปเท่าทุนนะครับเพราะว่าการลดลงของเงินลงทุน 34-35% อย่างนี้นะครับกว่าเราจะทำกลับขึ้นไปให้เท่าทุนเนี่ยต้องมีอัตราผลตอบแทนนะครับถึง 50-60% เลยทีเดียวนะครับอย่าง100 บาทนะครับเราเหลือเท่าไหร่อย่างนี้นะครับ อย่างเราเหลือ66 บาทอย่างเงี้ยนะครับ เราขาดทุนไป 34% 35% เนี่ย100 บาทเราเหลือ66 บาท66 บาทเนี่ยถ้าเราจะทำให้มันกลับไป100นะครับเราต้องทำให้ได้นะครับ30 50ถึง 55% 50ถึง 60% นะครับถ้า 50% ก็เอา66เนี่ยหาร2ก็33 บาท33บวกก็33 บาทก็บวกก็เป็น99นะครับ99 บาทเห็นไหมครับถ้า 50% นะบวกกลับขึ้นไป 50% ฉะนั้นเสียทั้งเวลาเสียทั้งความรู้สึกฉะนั้นถ้าหุ้น IPO น้องใหม่เข้ามาเนี่ยนะครับถ้าเพื่อนๆไม่เป็นผู้เชี่ยวชาญในเรื่องนั้นๆนะครับไม่ควรจะเอาพอร์ตเกษียณรวยนะครับเข้าไปซื้อถือลงทุนระยะยาวนะครับเพราะว่าโอกาสที่นะครับจะเกิดดรอดาวน์สูงมากนะครับขาดทุนแล้วก็ช่วงใหม่ๆก็ได้รับปันผลน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับเอาไว้ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาเถอะนะครับ เอาไว้ให้ผู้ชำนาญการในเรื่องนั้นๆนะครับเพราะหุ้นบางตัวมันก็ดีจริงๆนะครับ IPO เสร็จแล้วไม่ลงจาก IPO เลยยิงยาวเลยนะครับไปไกลเลยอย่างเงี้ยนั้นคือต้องเก่งจริงๆนะครับผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็ ถ้าเรานะครับในฐานะนักลงทุนด้วยกันก็เตือนกันด้วยความหวังดีนี่แหละนะครับอันนี้ก็เราจะมาดูกันว่าหลังจากที่ลงมา18 บาทแล้วเนี่ย18 บาท 19 บาทเนี่ยไทยเครดิตมีความน่าสนใจไหมเดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของนะครับผู้ถือหุ้นว่ามีใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่บ้างนะครับ พวกเรานะครับดูไปพร้อมๆกันนะครับบริษัท VNB นะครับ VNB Holding จำกัดนะครับแล้วก็ไทยประกันชีวิตอย่างนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ลำดับต้นๆนะครับ OCA Investment Holding นะครับ อันนี้ก็ Holding Company นะครับด้านการลงทุนนะครับแล้วก็มีคุณวินยูชัยวันอย่างนี้นะครับอันนี้ก็ เพื่อนๆดูนะครับไว้พอเป็นแนวทางว่าใครเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่อย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของนโยบายการจ่ายปันผลนะครับอะไรเงี้ยนะครับ เราดูไปเนี่ยเพื่อประกอบนะครับ คราวนี้ในส่วนของธนาคารเนี่ยนะครับเราจะเน้นดูในเรื่องของอัตราผลตอบแทนที่ให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นนะครับอันนี้ปี 65 66 แล้วก็ 67 นะครับ เราก็จะดูว่าอ๋อนะครับก่อนเข้าตลาดมานะครับก่อนเข้าตลาดมาเป็นยังไงบ้างนะครับอัตราผลตอบแทนที่เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นที่ผู้บริหารทำได้ประมาณ 16-22% นะครับปี 66 มาหา 67 นี้ก็อยู่นะครับ ลงไปในระดับที่ปี 65 นะครับก็คือ 16.40% นะครับ ROE เนี่ยครับถ้าอยู่ในระดับ 8-12 ถือว่าดีมาตรฐานนะครับสำหรับ คนไหนที่เรียนบัญชีกับคุณวอร์เรน บัฟเฟตต์นะครับ แต่ถ้าอยู่ในระดับ 15-20 นี่ก็คือเป็นผู้บริหารระดับดีมาก อันนี้ก็อยู่ระดับดีมากนะครับผู้บริหารระดับดีมาก คราวนี้ก็เราดูตรงนี้แล้วอัตรากำไรสุทธิก็ไม่ขี้เหร่นะครับอยู่ในระดับดีเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ในส่วนของ ตรงนี้นะครับมันจะมีตัวเลขอะไรที่ทำให้เราได้ใช้พิจารณานะครับ ก็คือรายได้นะครับ อันนี้พูดถึงรายได้นะครับรายได้จากดอกเบี้ยนะครับรายได้ดอกเบี้ยนะครับ เพราะว่าทำธุรกิจธนาคารรายได้ดอกเบี้ยก็อยู่ที่ประมาณ 11,000 ถึง 15,000 ล้านนะครับก็หลังจาก IPO เข้ามานะครับปีนี้ก็ถือว่ากระเตื้องขึ้นจากปีที่แล้วนะครับปีที่แล้ว 11,600 กว่าล้านนะครับปีนี้ 13,000 กว่าล้านอันนี้คือ 9 เดือนนะครับเทียบกันนะครับ อันนี้พอมาเป็น 12 เดือนเดี๋ยวเราไปดูงบการเงิน 5 ปีของไทยนะครับธนาคารไทยเครดิตกันนะครับในส่วนของงบการเงิน 5 ปีนี้ออกแล้วนะครับงบปีออกเรียบร้อยแล้วนะครับ งบปีออกเรียบร้อยแล้ว นะครับ ตัวนี้นะครับ2714นะครับก็คือถ้าเป็นธนาคารนะครับ อัตราส่วน DE เนี่ยนะครับไม่อยู่ระหว่าง 6-8 เท่านี้ถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์แหละนะครับตัวนี้ก็อยู่ราวเนี่ยนะครับประมาณ7เท่านะครับ CR ก็ประมาณ 6 เท่า 7 เท่า 8 เท่าประมาณนี้ก็อยู่ในเกณฑ์นะครับ DE นะครับในส่วนของ DE นะครับไม่ใช่ CR นะครับอัตราส่วนหนี้สินต่อส่วนของผู้ถือหุ้นเพราะว่านะครับ ผู้ที่เป็น เจ้าหนี้ก็คือคนที่เอาเงินไปฝากนะครับธนาคารไทยเครดิตนั่นแหละก็คือเป็นเจ้าหนี้นะครับ พอได้ ตรงนี้มาปุ๊บนะครับก็ถือว่าเป็นหนี้ดีของธนาคารนะครับเพราะว่าเวลาเอาไปปล่อยกู้หรือว่าปล่อยสินเชื่อต่างๆก็จะได้ดอกเบี้ยที่สูงกว่าดอกเบี้ยเงินฝากที่เอาไป คืนให้กับนะครับผู้ที่เอาเงินมาฝากนะครับเรามาดูรายได้กันบ้าง6บรรทัดเนี้ยนะครับ เพื่อนๆดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ปี65เนี่ยแต่งตัวเข้ามานะครับ 13,000 เป็น 16,000 อย่างเงี้ยนะครับจึงมีความน่าสนใจไม่งั้นก็ไม่มีใครอยากจะเพิ่มทุนเห็นไหมครับ29 บาทเนี่ยตกหลุมพรางตรงนี้เลยนะครับเพราะเขาแต่งตัวเข้ามาแล้วนะครับ พอล้างหน้าล้างตาปุ๊บก็เห็นธาตุแท้แล้วนะครับก็หล่นไปเหลือ18 บาทเนี่ยตาม วิกฤตเศรษฐกิจหรือตามผลประกอบการที่ทำได้เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงกันแน่มันน่าสนใจตรงไหนบ้างนะครับ อันนี้จากตรงนี้นะครับรายได้ตรงนี้ปีนี้นะครับ9 เดือนอยู่ที่ 13,000 นะครับ900 ล้านตีไว้ 14,000 นะครับมันน่าจะไม่น่าจะนะครับไม่น่าจะน้อยกว่า 16,000 จากปีที่ผ่านมาดูจากตรงนี้แล้วก็น่าจะโอเคนะครับอันนี้คือก่อนเพิ่มทุนนะครับ อยู่ที่เห็นไหมครับเพื่อนๆขนาดรายได้น้อยนะครับแต่กำไรต่อหุ้นอยู่ที่4บาท456เลยนะครับแล้วก็ลดลงมาเหลือ3นะครับปีที่ผ่านมา แล้วคราวนี้พอเพิ่มทุนปุ๊บเนี่ยจำนวนหุ้นมันเพิ่มขึ้นนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยมันก็ต้องน้อยลงใช่ไหมครับแต่มันไม่ใช่แค่อย่างนั้นนะครับ จากตรงนี้นะครับโอเคอันนี้เราไม่ว่ากันแล้วครับ 2,000 กว่าล้านปีที่ผ่านมา 3,556 ล้านนะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่3บาทต่อหุ้นนะครับแล้วคราวนี้ ปีนี้9เดือน 2,400 ล้านนะครับ 2,400 ล้านสรุปจบนะครับสรุปจบเลยก็คือ 3,000 กว่าล้านนะครับ 3,000 3,500 3,600แล้วคราวนี้กำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่2.95 บาทนะครับในส่วนของ ปีนี้นะครับปีนี้เดี๋ยวเราดูในส่วนของข่าวสารของบริษัทนะครับ ที่นำเสนอนะครับอันนี้ยังเป็น9เดือนอยู่เลยยังไม่ปรับเลยนะครับเรามาดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆคลิกเข้าไปนะครับ พอคลิกเข้าไปปุ๊บนะครับเราก็จะรู้ว่าอ๋อนะครับปีนี้นะครับเขานะครับเห็นไหมครับคำอธิบายต่างๆเนี่ยเพื่อนๆสามารถไปอ่านได้นะครับ สรุปผลการดำเนินงานของบจ.นะครับประจำปีเลยนะครับอันนี้เพื่อนๆก็คลิกเข้าไปนะครับวันที่21นะครับวันที่21มกรานะครับเราเข้าไปดูสรุปเลยครับง่ายดีนะครับเห็นไหมครับเพื่อนๆจะเห็นเลยว่านะครับ การสรุปนะครับปีที่แล้วนะครับปีที่แล้วก็คือ 3,556 ล้านอย่างที่เราดูนะครับส่วนปีนี้นะครับ 3,624 ล้านเห็นไหมครับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 2.95 บาทเพราะว่าจำนวนหุ้นมันเพิ่มขึ้นนะครับหลังจากที่ IPO เข้ามานะครับก็คือส่วนแบ่งมากขึ้นนะครับกำไรมากขึ้นกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะว่าก่อนที่จะเพิ่มทุนนะครับ3 บาทนะครับ5สตางค์ต่อหุ้นแต่ปีนี้นะครับจำนวนหุ้นมันเพิ่มขึ้นเพราะว่าเพิ่มทุนเข้ามาเนี่ยนะครับ IPO เข้ามาครบ1ปีนะครับวันที่9กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกำไรมากกว่าปีที่แล้วนะครับเราก็เห็นการเติบโตนะครับและคราวนี้ 2.95% เนี่ยเวลาเราเอาไปคำนวณว่ากำไรสุทธิต่อหุ้นของธนาคารไทยเครดิตเนี่ยอยู่ที่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเราคาดหวังว่า 6-7% ต่อปีขึ้นไปนะครับแล้วก็มีอัตราการเติบโต 20% ต่อปีขึ้นไปเนี่ยมันมีความน่าสนใจนะครับ เราลองหารดูก่อนนะครับ 2.95 หารด้วย 18 บาท 80 นะครับ10 บาท 80 คูณนะครับ100นะครับ เราคาดหวังนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นอยู่ที่ 6-7% นะครับแต่ว่าหุ้นตัวนี้นะครับเพื่อนๆลองดูนะครับ เข้ามาปีแรกนะครับ 15.69% นะครับถือว่ามีความน่าสนใจนะครับถ้าเราดูจากตรงนี้นะครับถือว่าเป็นเกรดลงทุนได้ทุกพอร์ตเลยนะครับ3พอร์ต3โมเดลนะครับไม่ว่าจะเป็นพอร์ตเก็งกำไรนะครับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยอย่างมีความสุขหรือพอร์ตนักลงทุน VI เชิงรุกนะครับเราสามารถที่จะหาโอกาสที่จะลงทุนได้เลยนะครับแต่ถ้าอย่างเนี้ยนะครับ 15% ต่อปีขึ้นไปเนี่ยนะครับแล้วถ้ามีอัตราการเติบโต ในแต่ละปีด้วยหรือนิ่งๆไว้อย่างนี้นะครับในอนาคตถ้าจ่ายปันผลสัก 10% อย่างเงี้ยก็โอเคแล้วสมมติว่าปีแรกๆอาจจะจ่ายปันผลที่ 2-3% นะครับแล้วเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีจนกระทั่ง 10% ฉะนั้นหุ้นตัวเนี้ย ถ้าดูจากกำไรสุทธิต่อหุ้นเลยนะครับเหมาะกับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับเหมาะกับทุกพอร์ตเลยนะครับโดยเฉพาะพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับอันนี้เราจะไปดูในส่วนของงบการเงิน 5 ปีต่อไปนะครับเมื่อกี้เราดูงบปีแล้วนะครับว่าเขามีกำไร 3,600 กว่าล้านแล้วก็กำไรสุทธิอยู่ที่ 2.95 นะครับ 2.95 ถ้าจ่ายปันผลสัก 20% ก็จะอยู่ที่ประมาณ 60 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ ถ้า 60 สตางค์ต่อหุ้นนะครับ60 สตางค์ต่อหุ้นจุด6นะครับหารด้วย 18 นะครับหารด้วย 18.8 นะครับ ปีนี้ก็จะจ่ายปันผลอยู่ประมาณสัก 2-3% นะครับ ปีนี้นะครับเป็นปีแรกฉะนั้นเราคำนวณจากตรงนี้นะครับผู้บริหารนะครับ เราเห็นแล้วนะครับเมื่อกี้รายได้โตนะครับกำไรสุทธิโตนะครับคราวนี้ก็เรื่องของ ROE นะครับสร้างผลตอบแทนให้เกิดขึ้นกับผู้ถือหุ้นก็อยู่ในระดับ ดีมากเลยผู้บริหารนะครับความรู้ความสามารถดีมากเลยแล้วก็การจ่ายปันผลนะเป็นไปตามกฎหมายแล้วก็เรื่องของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับที่กำหนดไว้นะครับปีแรกนะครับ 2-3 ปีแรกก็จะอยู่ราวๆ5 ถึง 20% นะครับเราคาดการณ์ว่าอาจจะจ่ายปันผล ต่ำกว่า 3 บาทลงไปอย่างต่ำกว่า 3% ลงไปอย่างเงี้ยในปีแรกนะครับขึ้นอยู่กับ ผู้บริหารนะครับว่าสำรองตามกฎหมายเยอะไหมแล้วก็อะไรยังไงเยอะไหมนะครับฉะนั้นแล้วหุ้นตัวนี้นะครับถ้าเรามองจากการจ่ายปันผลก็ถือว่าเป็นยุคเริ่มต้นอยู่ถ้าใครต้องการต้นน้ำนะครับ ราคาหล่นจาก IPO นะครับลงมาสูงแล้วนี่ครับแล้วก็เรื่องของอัตราผลตอบแทนนะครับ EPS นะครับ EP กำไรสุทธิต่อหุ้นเนี่ยอยู่ที่ 15% ถ้าเรารอให้กลับขึ้นไปที่ 30 บาทนะครับ กำไรสุทธิต่อหุ้นมันก็จะเหลือนิดเดียวนะครับ มันถ้าขึ้นไป 29 บาทนะครับกำไรสุทธิต่อหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ 10% เองนะครับหายไปถึง 5% เลยทีเดียวฉะนั้นณราคาที่มันหล่นนะครับพังทลายจาก IPO ลงมาในระดับ 18 บาทกว่าเนี่ยจึงมีความน่าสนใจนะครับสำหรับท่านใดที่จะลงทุนระยะยาว 10 20 30 ปีอย่างเงี้ยนะครับอันนี้เราดูจาก price to book value นะครับ เมื่อเทียบกับมูลค่าหุ้นทางบัญชีคือ 17 บาท อันนี้ 18 บาทนะครับมันก็ห่างกันนิดหน่อยเอง 1.01 ถือว่าราคาสมเหตุสมผลนะครับเรื่องของ PE เห็นไหมครับถ้าเราลงทุนในหุ้นตัวนี้นะครับ ประมาณ 7 ปีกว่าๆเนี่ยได้ทุนคืนนะครับได้กำไรเป็น 100% นะครับถ้าพูดถึงว่าถ้าทำกำไรในระดับ 2.95% นะครับต่อปีทุกๆปีเลยนะครับประมาณ 7-8 ปีก็เราก็จะมีกำไรประมาณ 100% อันนี้พูดถึงว่านะครับเงินสดนะครับหรือกระแสเงินสดสุทธิที่เข้ามาสู่กิจการเนี้ยนะครับถ้าทำได้อย่างนี้นะครับนอกจากว่าเจอวิกฤตหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับอาจจะไม่ได้ตามเป้าหรือถ้าเติบโตนะครับก็จะได้มากกว่านี้เป็น3เป็น4เป็น5นะครับ เป็น6บาทต่อหุ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไปแบบโลดเลยนะครับอันนี้ก็ลองพิจารณานะครับถ้าท่านใดสนใจนะครับชอบธนาคารนะครับก็อาจจะพิจารณาธนาคารไทยเครดิตนะครับไว้ตั้งแต่เนิ่นๆนะครับเพราะว่าพูดถึงราคานะครับที่ปรับตัวลงมานี่ก็จะอยู่ประมาณเนี้ยนะครับเพื่อนๆจะเห็นนะครับ เพื่อนๆจะเห็นไหมครับ16 บาทนะครับ18 บาทนะครับฉะนั้นแล้วถ้ามันต่ำกว่าตรงนี้ลงไปเนี่ยเพื่อนๆก็เก็บเพิ่มเก็บเพิ่มเก็บเพิ่มนะครับทยอยเก็บเพิ่มแต่ดูจากการประกาศงบอย่างนี้แล้วมันก็เป็นแนวรับที่จะทำให้หุ้นตัวนี้ขึ้นต่อไปได้แบบสบายๆเลยนะครับอาจจะ วิ่งอยู่ในกรอบนี้หรืออาจจะพุ่งเลยอย่างเงี้ยนะครับถ้าเราดูจากกรอบตรงนี้ก็คือถ้าเราเข้าณราคา19 บาทหรือต่ำ20 บาทอย่างเงี้ยนะครับเรา วางไว้เลยว่าเราจะซื้อนะครับ20 บาทลงไปนะครับลงไป16เราก็จัดหนักเพิ่มนะครับอย่างนี้เราถัวเฉลี่ยเราแบ่งเป็นหลายๆไม้นะครับสำหรับพอร์ตเกษียณเร็วเกษียณรวยนะครับวันนี้ก็นำเสนอให้เพื่อนๆได้พิจารณานะครับว่าด้วยเรื่องของหุ้นธนาคารนะครับไทยเครดิตนะครับหุ้นน้องใหม่ เพิ่งเข้ามา1ปีแล้วก็ผลประกอบการก็ถือว่าโอเคเลยนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมผมในฐานะที่ปรึกษาแล้วก็นำเสนอข้อมูลก็คัดกรองให้เพื่อนๆนะครับชั้น1เท่านั้นเองนะครับมันเป็นความคิดเห็นส่วนตัวแล้วก็เรื่องของตัวเลขนะครับอันนี้ก็เพื่อนๆหลังจากที่ผมคัดกรองให้ชั้นหนึ่งแล้วนำกลับไปพิจารณาให้ดีด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งก่อนตัดสินใจซื้อขายหุ้นด้วยตนเองนะครับขอให้เพื่อนๆรวยทรัพย์รวยปีติสุขรวยสติปัญญาในหุ้นได้รับเงินแสนเงินล้านแบบง่ายๆนะครับ สบายใจนะครับสวัสดีครับ